ความสำเร็จอะจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้ท่ายากเลยค่ะ แต่นะคะคุณจะต้องใช้ท่าเฉพาะของตนเองค่ะ ซึ่งคุณเองก็ทำได้และถ้าไม่คิดมากทุกคนสามารถมีชีวิตประสบความสำเร็จได้ทุกๆคนนะคะ นี่คือเรื่องที่เราแยกความสำเร็จออกจากชีวิตประจำวันของเราค่ะ ทั้งที่จริงแล้วนะคะความมีชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราสร้างความสำเร็จไม่รู้เท่าไหร่ค่ะ ไม่ว่าคุณตั้งแต่ตื่นนอนนะคะที่มีสติขอบคุณตัวเองได้คุณก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ และนะคะเมื่อคุณนะคะลุกจากเตียงไปล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวคุณก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะนึกได้เกี่ยวกับคำสอนของนายทหารผู้ยิ่งใหญ่นะคะที่บอกว่าถ้าคุณจะต้องการให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จ ต้องเริ่มต้นจากการเก็บที่นอนของคุณให้แล้วเสร็จก่อน นี่คือความสำเร็จเช่นกันค่ะ